Ist
ว่าโอ้
Äh, meinst du nicht, oder?
No.
อุ่น
อะไรมึง
เลยวันนี้เว้าภาษากับบ่เป็น
ตกใจอย่างกับเจอผี ก็ภาพในไพ่น่ะ คือกูกำลังถูกเผา
เขาว่าสิตายช่วงที่สิบนะ
โอ้ กูก็นึกว่าเรื่องใหญ่อะไรแค่ถูกเผาเอง
ว่าบ่ต้องรอห้านาทีสิบนาทีฉันไปคุยแล้วเดี๋ยวเขาก็มา
เฮ้ย นี่กูถูกเผาเลยนะเว้ย ไปได้
เออ
لا ما في واحد ذاك التلفون
ว่าโอ้โอ้
ห่วง พันนี้มัน
لا
ไปนำ
พ่นไฟไม่
لا.
ไปนำอีกบ่ได้
ได้หรอกมั้ง มังกรพันธุ์อิลดาเก้เป็นมังกรที่สามารถพ่นไฟได้
ฮะ ฮะ Maybe have toilet.
Nee, I cannot.
พ่นได้ก็พ่นไม่แรงหรอกมั้งพลัง
No.
No problem.
ไฟของมันสามารถย่างสด
My poo is my uh, my place.
เหยื่อได้ภายในพริบตา
Huh?
แต่นี่มันตัวนิดเดียวเอง ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
Go out how you can come back
ความพิเศษของอิลดา เก้คือ
If you make quickly.
มันสามารถขยายร่างได้
เออ but why you can
ได้แนๆ
เออนั่นไง you ก็แค่นิดหน่อยเว้ย